สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาเรนดอมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของราศีเมษนะคะ สถานะความรักที่ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ จากวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ สถานการณ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างคะ ใครคนนั้นของคุณ ตอนนี้ เขาคิดอย่างไรบ้างคะ ของชาวราศีเมษนะคะ คืออยากจะบอกว่าไพ่ตัวตนของชาวราศีเมษนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมนะคะไพ่นะคะตัวตนของคุณก็คือเป็น The Tower นะคะน่าจะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณตอนนี้ที่คุณคิดว่าความรักของคุณนะคะอาจจะมีการพังทลายผิดหวังท้อแท้หรือว่าเสียใจแบบกระทันหันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะอาจจะโดนบอกเลิกหรือว่าคุณอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือว่าอาจจะพูดอะไรโดยที่แบบไม่ได้คิดก็เลยทำให้คุณสองคนนะคะตอนนี้มีปัญหากันค่ะ ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้นะคะคืออุ้มจะแบ่งเป็น4ภาคนะคะก็คือ คุณกำลังนึกถึง อดีตนะคะอดีตที่ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขในเรื่องของเงินทองคือกินหรูอยู่สบายความสุขครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะอยู่กันแบบครอบครัวมีพ่อแม่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในครอบครัวที่ไม่น่าจะเกิดปัญหาได้คือคุณนึกถึงอดีตเก่าๆที่มันสดใสสวยงามเพียบพร้อมมากๆเลยทั้งเรื่องของเงินที่เข้าบ้านนะคะเงินที่สามารถมีใช้จ่ายมีรายได้เข้ามาแบบตลอดเวลาครอบครัวของคุณในอดีตน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะแต่ว่าณตอนนี้อยากจะบ่งบอกว่า คือมันเหมือนมีความขัดแย้งอาจจะเกิดจากความ คนรอบข้างอาจจะเป็นครอบครัวนะคะมิตรหรืออะไรต่างๆอาจจะด้วยเวรกรรมนะคะก็คือเป็น5ไม้เท้าบ่งบอกว่าสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อาจจะด้วยเวรบาปเคราะห์กรรมนะคะที่บ่งบอกว่าเวลาที่ชีวิตของคุณมีความสุขอะค่ะเวลาที่มันดวงตกอะมันก็จะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นกรรมบางอย่างที่เราอาจจะเคยทำไว้มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้องได้รับความเสียใจน้อยใจหรือว่าอาจจะเกิดเสียน้ำตาอะไรประมาณนี้นะคะคือในบางครั้งในความรู้สึกของคุณนะคะคุณอยากจะเดินออกจากตรงจุดนี้คุณอยากจะไปที่ใหม่แล้วคุณอยากจะไปเจอคนใหม่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะกับใครก็ได้หรือว่าจากคนเดิมก็ได้แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงจุดนี้สถานการณ์แบบนี้คุณรู้สึกเหมือน ไม่คุณอยากจะเอาตัวเองนะคะออกไปจากตรงนี้เพื่อที่จะไปสู่โลกใหม่นะคะหรือว่าไปหาอนาคตใหม่ๆไปสู่งานใหม่หรืออะไรก็ได้ค่ะที่มันไม่ใช่ตรงจุดนี้นะคะ คุณกำลังตามหาในเรื่องของอนาคตนะคะเรื่องของการงานเรื่องของความรักสิ่งที่คุณตามหาก็คือในเรื่องของชีวิตครอบครัว ให้มั่นคงนะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังนั่งมองปัญหาเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงของ ครอบครัวคุณอยู่นะคะคุณอยากจะมีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของหน้าที่การงานคุณมองสิ่งนั้นอยู่นะคะ คือณตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องเดินทางเพื่อที่จะไปหาเงินนะคะหาเงินก้อนต้องเดินทางไกลการทำงานของคุณอาจจะต้องอยู่กับการเดินทางต่างที่ต่างถิ่นที่ทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลานะคะตรงไหนที่มันมีเงินตรงไหนที่มันมีรายได้ที่มันมากกว่าเป็นกอบเป็นกำกว่าคุณอยากจะไปตรงนั้นตรงไหนที่มีเงินคุณก็พร้อมที่จะเดินทางไปหรือว่าการงานของคุณมันจะต้องขึ้นอยู่กับการเดินทางตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะเลยทำให้ครอบครัวน่าจะไม่ค่อยลงรอยกันมีอุปสรรคมีปัญหาก็มาจากเรื่องของหน้าที่การงานเป็นบางส่วนนะคะคุณพยายามที่จะ ค้ำมันไว้คุณพยายามที่จะ ประคองในเรื่องของครอบครัวนะคะเพื่อที่จะให้มันเข้ากันได้แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะปลีกเวลาได้ด้วยอาจจะด้วยงานเยอะอาจจะด้วยคุณต้องเดินทางไปไกลการสื่อสารการบอกนะคะหรือความไว้ใจก็เลยหมดไปทำให้เรื่องของครอบครัวมันมีปัญหาเข้ามาด้วยนะคะก็คือมันมีความเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของการทำงานนะคะ ความรักที่มันพังทลายไปนะคะซึ่งมันเป็นไพ่ตัวตนของคุณนะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับไปหาคนเดิมๆคุณอยากจะไปง้อขอคืนดีเขานะคะคุณอยากจะไปมอบความรักให้แล้วอยากจะไปบอกกับเขาว่าคุณอยากจะมีอนาคตกับเขาคุณอยากจะ เขาเรียกว่า อยากจะสร้างครอบครัวกับเขาคุณจะไปพูดกับเขาสิ่งนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำนะคะแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันจะด้วยเวรบาปกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งแล้วก็คุณณตอนนี้คือคุณไม่มีเงินคุณชักหน้าไม่ถึงหลังคุณไม่สามารถทำอะไรได้นะคะปัญหา ในเรื่องของคนรักของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะอุ้มคิดแบบนั้นนะคะสำหรับคู่ของคุณหรือว่าคนคนนั้นของคุณราศีเมษนะคะคุณราศีเมษคุณบอกว่าคุณรักเขาคุณรักเขา เราสองคนมีหัวจิตหัวใจที่เป็นดวงเดียวกันเราสองคนรักกันนะคะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็หมายถึงว่าอาจจะมีคนที่มาออกความคิดเห็นว่าอย่างนี้ไม่ควรนะอย่างนี้ไม่อะไรนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการหาเงิน2 4 6 7นะคะการเงินของคุณนะคะอยากจะบอกว่าคุณอาจจะทำงานเหนื่อยหน่อยแต่ว่าอาจจะได้ในเรื่องของเงินน้อยหน่อยหรือว่าทำงานมากแต่ว่าไม่คุ้มในเรื่องของการงานแต่ถามว่างานของคุณมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตคือคุณอาจจะได้รับงานที่มันใหญ่แล้วก็งานที่หนักคุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่คุณรู้สึกเหมือนหนักใจว่ามันจะคุ้มไหมคุ้มเหนื่อยไหมอะไรประมาณนี้ค่ะคุณรู้สึกหนักใจแต่ว่า คุณก็ค่อนข้างที่จะ สู้แล้วก็มองมันแล้วก็ค่อยๆพิจารณาแล้วก็คิดว่าคุณน่าจะผ่านมันไปได้นะคะ การสร้างครอบครัวนะคะคุณหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจะให้คู่ของคุณนะคะมีความสุขมีความสบายใช้จ่ายเงินได้อย่างโดยสะดวกนะคะหรือว่า คนที่คุณคิดถึงอยู่นั้นเป็นคนที่ ดูโปรไฟล์ดูดีนะคะมีเงิน 2 4 6 8 9 ก็คือคุณกำลังคิดถึงคนคนหนึ่งที่อายุมากกว่าคุณโปรไฟล์ดูดีก็คือแก่กว่าคุณนั่นเองนะคะชาวราศีเมษคนคนนี้ค่อนข้างเพียบพร้อมในเรื่องของ บริวารนะคะแล้วก็มีรายได้เข้ามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ passive income อ่ะคือแบบเงินมันไหลเข้ามาตลอดเวลารายได้เข้ามาตลอดเวลาคนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะนะคะแล้วก็เป็นคนที่อายุแก่กว่าคุณนะคะคนคนนี้คุณคิดถึงเขาคุณอยากสร้างครอบครัวกับเขาแต่ว่าหรือว่ามันยังเป็นไปไม่ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกเหมือนหนักใจอะไรตอนนี้นะคะ คุณดีลกับคนที่อายุเยอะกว่าเหรอคะ คุณพยายามนะคะที่จะทำให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จคือให้หลายๆคนช่วยอาจจะมีเพื่อนอาจจะมีมิตรนะคะช่วยในเรื่องของการงานช่วยกันแบบคนละไม้คนละมือแสดงว่าคุณอาจจะมีมิตรหรือว่า มีคู่ครองที่สามารถที่จะเสริมทัพเป็นกำลังทัพเป็นกำลังใจที่ดีที่สามารถทำให้คุณได้เงินจากหน้าที่การงานเจริญงอกงามนะคะ มันมีคนบางคนนะคะที่ ตั้งดาบรอตัดสินสร้างกำแพงกับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ จะใช่ คนคนนี้คืออุปสรรคมันจะมีอุปสรรคหรือว่าคุณมีความขัดแย้งกับใครบางคนนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็ เขาเหมือนเขามองคุณไม่ดีตั้งกำแพงใส่คุณพยายามที่จะตั้งดาบรอที่จะฟันคุณอะไรประมาณนี้คุณมีการไม่ลงรอยกับใครบางอย่างหรือเปล่านะคะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหรอที่มีคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยที่คุณคบกับคนคนนี้อ่ะผู้หญิงคนนี้ที่อายุมากกว่าเนี่ยมีคนไม่เห็นด้วยแล้วก็เหมือนคุณจะไปคืนดีกับคนเก่า คุณทะเลาะกับคนคนนี้แล้วคุณก็หันหน้าไปคืนดีกับคนเก่าที่อายุน้อยกว่าคนเก่าคนเดิมๆคุณพยายามที่จะต่อสู้นะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เคยให้เงินคุณแล้วก็เหมือนช่วยเหลือคุณอะทางด้านของครอบครัวแล้วก็เรื่องของการเงินนะเนาะมีคน คนนี้คนเดิมนะที่คุณจะย้อนกลับไปเนี่ย จะบอกว่าณตอนนี้เนี่ยคือ คุณเหมือนกับว่า พยายามที่จะใช้ในเรื่องของธรรมะนะคะมารักษาเยียวยา ใช้ในเรื่องของเซนส์ของตัวเองนะคะในการคิดในการทบทวน ในการคิด step ต่อไปนะคะโดยใช้ธรรมะโดยใช้ ไสยศาสตร์หมอดูที่พึ่งทางใจของคุณการอธิษฐานขอพรเพื่อให้ความรักของคุณนะคะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ อ๋อมันเป็นเพราะว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามาก็เลย คุณอาจจะคุยกันแล้วไม่ลงรอยกันเรื่องของการมีตัวเลือกนี่แหละ มันมีคนที่อายุมากกว่าแล้วก็คนที่อายุน้อยกว่าค่ะที่เป็นตัวเลือกให้คุณไม่รู้จะเลือกอะไรคุณเลือกไม่ถูกมันเหมือนกับว่าช่วงนี้เหมือนคุณมีเสน่ห์นะคะจนคุณต้องแบบพึ่งหมอดูว่าเฮ้ยคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับเราคนไหนเข้ากันได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะ คุณมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะคะตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่เมื่อไหร่ที่คุณขาดผู้หญิงคนนี้เมื่อไหร่ที่คุณขาดผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะคุณมีปัญหาเรื่องของการเงินเพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่รวยนะคะแล้วก็หรือเป็นผู้ชายก็ได้เป็นคนที่รวยแล้วก็ไฮโซมีเงินเข้าตลอดเวลาเขากินหรูอยู่สบายเขาสามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็ support คุณได้คุณอยากให้คุณกับเขานะคะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณพยายามที่จะถ่ายเทเรื่องของความรักพยายามที่จะไกล่เกลี่ย เรื่องของความรักครั้งนี้ในการอุปถัมภ์นะคะสองถ้วยคือการอุปถัมภ์การเลี้ยงดูนะคะคือคุณกำลังพยายามในเรื่องของการไกล่เกลี่ยเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะ คุณกำลังพยายามเดินทางออกไปหาคนคนนี้นะคะ คุณมีปัญหาเรื่องของการเงินคุณขาดเงินนะคะหมุนเงินไม่ทันอุปสรรคเรื่องของการเงินนะคะอาจจะต้องมีถึงเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินหรือว่าเอาอะไรไปจำเพื่อจะให้ได้เงินมานั่น นี่นะคะอย่างที่บอกอ่ะคือถ้าหากว่าคุณขาดผู้หญิงคนนี้ไปอ่ะคุณต้องจับจ่ายใช้สอยแบบระมัดระวังตัวเองมากๆเลยจากที่คุณเคยแบบว่ากินหรูอยู่สบายครอบครัวสมบูรณ์ด้วยผู้หญิงคนนี้อาจจะ support ในเรื่องของการเงินการงานทำให้ชีวิตของคุณนะค่อนข้างสมบูรณ์กินหรูอยู่สบายดูดีเพียบพร้อมไปหมดเลยนะคะจากการที่ชีวิตมันดีๆมันพร้อมสมบูรณ์อ่ะพอมีปัญหากันเนี่ยเรื่องเนี้ย คุณก็อยู่ๆคุณก็ขาดจากกันไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้คุยกันแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ให้เงินคุณด้วยแล้วก็ไม่ support คุณด้วยนะคะจากที่เคยให้ก็เหมือนจะไม่ให้อะไรประมาณนี้คือมันมีข้อแม้บางอย่างอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องพยายามระมัดระวังในเรื่องของการใช้ตังค์แล้วคุณก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยพยายามที่จะคุยกับเขาให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มจะบอกว่าคุณจะดีกันหรือไม่นะคะในช่วง 1-15 นี้คิดว่ามันยังไม่เป็นโอกาส ดีเท่าไหร่สำหรับคุณชาวราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากวันที่15ถึง30มีนาคมนะคะก็อุ้มจะมาทำนายใหม่สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนตอนนี้ดูออกว่าคุณทั้งสองคนไม่ลงรอยกันนะคะคุณเสียใจคุณเลือกไม่ถูกว่าคุณจะต้องทำยังไงระหว่างคนเก่าที่อายุน้อยกับคนที่อายุมากกว่าแล้วมีเงินมีทองสามารถ support คุณได้คุณอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีคนยื่นมือนะคะมายื่น โอกาสมาช่วยคุณนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคุณครอบครองเรื่องของความรักนะคะสองมือคุณถือความรักไว้สองมือจริงๆด้วยคุณเลือกไม่ถูกนะคะยังไงก็ขอให้คุณนะคะ หาทางแก้ไขเกี่ยวเรื่องของอุปสรรคในความรักครั้งนี้นะคะที่มันเกิดขึ้นกับสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีแล้วก็มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ